โอ้มียาแก้ไอ้ ปวดเข่าอ่ะสองอัน เดี๋ยวนะ มียาแก้ไอ้ปวดเข่าอ่ะครับผมมีทั้งสองอันเป็นน้ำมันครับเดี๋ยวผมจะทาขอบคุณมากๆครับผม อุ้ยไม่ได้สองอันนะผมแก เนี่ย มีทั้งหมดสามกระปุกเดี๋ยวผมอ่านดูเนี่ยก็คือ เป็นยาหม่องอ่ะยาหม่องคลายเส้นทุกคนนี่ครับผมยาหม่องคลายเส้น เนี่ย ยาแก้ปวด แล้วมี อืม มีของกินมีนมแพะมาให้ มีนมแพะมาให้สี่กระป๋องเนี่ยโอ้ ขอบคุณมากครับ แม่วันดี ผมเรียกแม่หรือเปล่าผมไม่รู้ อายุเท่าไหร่เนาะเนี่ยดูดิ สี่กระป๋องเลย นมแพะจริงๆนมแพะผมอ่ะอ่าเหลือกระป๋องสุดท้ายเมื่อคืนนี้ผมแกะให้ซอมบี้โอ้โหทำไมซอมบี้เธอมีบุญมากเลยอะซอมบี้ นมแพะเธอฉันเทกระป๋องสุดท้ายแล้วเมื่อคืนนี้ โอ้ มีให้ทางเลือกอีก นี่ นี่มีอาหารแบบหมามีหลายรสเลยทุกคน เนี่ย อัน อันนี้รสเย็นที่ผมผมมีอยู่นะ ดีมากมากเลยผมก็จะเก็บไว้ก็จะมีรสใหม่ มีรสใหม่มามีรสรสใหม่มาเนี่ยสมมีเขามอง ของหนูทั้งนั้นเลยนะไม่ใช่ของพ่อนะ <laughs> ของพ่อคือน้ำมันพายเออแล้วมีอีกกล่องนึงครับผม กล่องหนึ่งอ่า อันนี้คือมาเมื่อเมื่อวานนะเมื่อวานผม ผมยังไม่ได้แกะผมก็เลยมาแกะพร้อม เอฟ ซี ผมก็เลยมาแกะแบบพร้อม เอฟ ซี ครับจะได้แบบว่า อ่า เห็น เห็นคือ คือซอมบี้อ่ะมันจะเตือนผมอยู่เลยนะว่าคุณพ่อเนี่ย ต้องระวังนะไอ้คัตเตอร์อ่ะ แกะยังไง พ่อก็ระวังอยู่นะซอมบี้ อ๋อ ทุกคนผมบอกสะพายอะไรบ้าง มีสองกล่อง มี มีนี่อีกกล่องซ้อนเข้ามาอีก อ่าอันนี้ของใครเมื่อกี้ผมลืมบอกในของใครเนาะก็คือว่า อ่าป้าป้าสอง ใช่ไหม ป้าสองป้าสองหรือป้ากองถ้าผมอ่านผิดนะโทษทีนะครับ นี่ผม โอ้โห ท่านซ้อนเข้ามาสองกล่องเลย เอ๊ะอะไรนะซอมบี้ ท่านถึงซ้อนหนาอย่างเงี้ย อะไร ลองดูดิคืออะไร เด็กๆเขานอนครับทุกคน พอก็ อ๋อ นี่ครับทุกคน โอ้ สบี อะไรไม่รู้เธอลุ้นหน่อยดิ สบีเขาก็ลุ้น <laughs> สบีเขาก็ลุ้น อันนี้ผมเพิ่งตื่นนะผมมานี่โอ้สบี สบีคืออะไรอ่ะ อันนี้คือ โอ้อันนี้ของวายุขอบคุณมากครับผม อ่า อ่า ฝากนมแพะให้ซอมบี้โหมีนมแพะแล้วก็มี อ่า เดี๋ยวผมให้ดูของเลยดีกว่านะ อ่าป้าสองครับป้าสองพูดถูกแล้วครับผม อ่า ป้าของป้าสองครับอันนี้เป็นขนม ขนมอ่ากินกับกาแฟครับผมป้าสองฝากให้ผม นี่เขาฝากให้ฉันนะแต่ <laughs> เขาฝากให้ฉันนะ อ่าเดี๋ยวดูดูของเธอดูของเธอ ดูของเธอ อืม โหเยอะมากๆเลย โอ้อันนี้ นี่ป้าสองเขาฝากมาครับทุกคนนี่คือนมแพะ นมแพะที่เป็นอันเนี้ยคือแกะ เออทุกคนนมแพะเนี่ยผมขอถามเป็นความรู้ผม ผมไม่ใส่ตู้เย็นได้ไหม คือปกติถ้ามาเนี่ยผมจะใส่ในตู้เย็นหมดไงคือถ้าถ้ากระป๋องนี้เราไว้ข้างนอกได้ไหม เพราะ เพราะว่าตู้เย็นผมกลัวไม่พอโอ้โห เยอะมากเลย เนี่ย เนี่ยเยอะมากเลยทุกคนเนี่ยโอ้โห นี่ส่งมาส่งมาเมื่อวานนะครับผม หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดแพ็คแล้วทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูนี่เยอะมากเลยขอบคุณมากๆเลย เนาะซอมบี้ก็ขอบคุณ อ่าผมขอขอบคุณมากๆเลยครับอ่าป้าสองแล้วก็ ป้าวันทีใช่ไหม ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี และก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเลยที่ทั้งคอมเมนต์ในด้านบวกคือเวลาผมเชื่อทุกคนมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไม่มีอารมณ์แบบ ท้อบางทีมันก็มีอารมณ์อะไรหลายอารมณ์ที่เข้ามาใช่ป่ะแต่เชื่อไหม อ่า เอฟ ซี ช่วยแบบโอ้มหาศาลเลยคือว่าเรามาอ่านคอมเมนต์เนี่ยเราได้พลังอะพลังงานแบบพลังบวกอะคือแบบมันทำให้แบบโห คือมันให้หายเหนื่อยผมมีเรื่องหายเหนื่อยเยอะแยะไปหมดเลยอย่างเช่นผม ไปโผล่ไปหาหน้าต่างก็เจอชนะก็หายเหนื่อยแล้วเจอซอมบี้ แล้วก็เด็กๆอีกแล้วมาเจอ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนเลยผมรู้สึกแบบ ขอบคุณมากๆเลยครับผมกำลังใจผมจะรักษา น้ำใจของ เอฟ ซี ทุกคนเลยครับผมก็ นมนี้ผมก็จะไปแบ่งปันให้ให้ลูกป้าด้วยเพราะว่าลูกป้าเขาจะมีคลอด คลอดหนึ่งตัวชื่อกาแฟที่ที่ผมเคยเล่าให้ฟังที่กาแฟเขามาไอ้ ไอ้ดูซอมบี้ตอนคลอดทุกคนลืมไปเดี๋ยวผมจะ นี่ผมมีเรื่องซึ้งใจอะไรอีกครับทุกคนก็คือโอ้ เห็นไหมที่ที่พันข่าวผมอะ ทุกคนแล้วมีพี่หมออะ พี่หมอใจดีมากๆเลยอะ เอฟ ซี เหมือนกันเนี่ยท่านส่งยามา ยามาให้ผมมาเยอะแยะเลยแล้ว ท่านบอกว่าเก็บไว้เผื่อเราต้องใช้อะไรเนี่ยคือทุกคนคือผมใช้ ใช้หมดหมอท่านคุณหมอบอกว่าใช้คู่กับพวกน้ำมันพรายอะไรได้หมดเลยก็ใช้หลายๆอย่างก็จะดีครับผมทุกคนโอ้ขอบคุณมากๆเลยผมก็จะเก็บไว้ครับผม น้ำใจโอ้นี่คือน้ำใจจริงๆนะน้ำใจจาก เอฟ ซี อ่ะผมต้องขอขอบคุณจริงๆครับผม ดูเยอะมากเลย ขอบคุณซอมบี้เธอเมื่อยเธอปวดไหมตาไหมทุกคนไอคลิปคลิปที่ผมเปิดกล่องอ่ากล่องพัสดุของอ่าแม่วันดีอ่ะก็คือว่าผมมาลืม save ทุกคนผมผมเปิดมาแล้วไงผมลืม save ก็เลยก็เลยโผล่หัวมาก็เลยแกะแล้วครับผมทุกคน ทุกคนตอนนี้ซอมบี้นางก็ไปให้นมลูกแล้ว ลูกหิวหิวนมเด็กๆหิวนมเมื่อกี้ร้องอยู่ในนางนอนพิ้วเลย เมื่อกี้นางก็ผงกหัวมามองผมนะผมก็เลยบอกเออซอมบี้ให้นมลูกหรือเปล่าก็คือทุกคนผมขอบคุณมากๆนะจากใจเลยจากใจผมเลยขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนใน เอฟ ซี ของซอมบี้อ่ะ ที่ทั้งเขียนคอมเมนต์ทั้งส่งกำลังใจทั้งส่งของเอ้ยส่งทั้งส่งของแล้วก็ส่งปัจจัยอะไรมาต่างๆครับ ทั้งส่งของทั้งส่งยาดูดิมีทั้งยาสมุนไพรเดี๋ยวผมจะใช้หมดเลยครับมีแล้วก็ยา สมัยใหม่ก็มีหมดเลยมีทุกทุกอย่างที่ที่ ที่ เอฟ ซี ส่งมาคือทุกคน ที่มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ในใจผมอะทุกคนผมก็เชื่อว่า เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของใครหลายๆคนที่ชมคลิปผมด้วยว่าเอ๊ะทำไม ทำไมผมกับซอมบี้ช่องซอมบี้อะ ไม่ได้ขอไม่ได้รับบริจาคเลยนะแต่ทำไมแบบว่ามีของส่งมาหลั่งไหลเข้ามามากมายอะไรเงี้ยทุกคนนึกภาพไหมแต่ถ้าคนไม่เข้าใจนะถ้าเกิดว่าเป็น ช่องอื่นหรือหรือคนที่ไม่ใช่ เอฟ ซี ผมอะเขามา ชมผมใช่ไหมเขาอาจจะคิดว่าผมอะรับเปิดรับบริจาคแล้วก็มีคนแบบบริจาคอะไรเข้ามา คือ เอฟ ซี ของซอมบี้เท่านั้นที่จะรู้ว่าผมไม่ได้มีการเปิดรับบริจาคอะไรทั้งนั้นเลยอันนี้คือเป็นน้ำใจของ เอฟ ซี พีๆผมไม่ได้ เรียกร้องที่จะขออะไรสักอย่างเลยทุกคน นี่มันเป็นหัวใจอะหัวใจที่แบบ มันคือบริสุทธิ์อะบริสุทธิ์ที่ ที่หลั่งไหลเข้ามาจริงๆอะทุกคนไม่ว่าในเรื่องของอ่า สิ่งของต่างๆหรือในเรื่องของเงินเงินเงินก็ไม่ใช่จำนวน ไม่ใช่จำนวนมากแต่ อ่าน้ำใจอะน้ำใจที่มอบให้อะมันคือมหาศาลนะทุกคนนึกภาพไหมผมก็เลยแบบโอ้แบบโคตรประทับใจผมก็เลย เอ่อพูดตรงนี้ให้ฟังด้วยเผื่อคนที่ไม่ใช่ เอฟ ซี เราแล้วเข้ามา แล้วมาเห็นว่าโอ้ยไอ้นี่ทำไมแบบรับเปิดรับบริจาคทั้งทั้งที่ อ่าบ้านก็ดูดีนะอะไรเนี่ยคือทุกคนที่เหมือนเหมือนที่ผมบอกเลยมันคือน้ำใจน้ำใจของ ของ เอฟ ซี เอฟ ซี ของซอมบี้ครับผมผมผมซึ่งผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะผมจะตอบแทน เอฟ ซี ยังยังไงดีผมก็หนึ่งผมก็จะทำ ทำตัวเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมก็ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรและอีกอย่างหนึ่งผมก็อยากจะ อ่า เอฟ ซี ที่ ที่มีสินค้าหรือมีอะไรที่ที่มีสินค้าขายอ่ะก็คือส่งมาก็ได้เนาะส่งมาให้ผมแล้วเดี๋ยวผมทานผมทานแล้วผมก็จะเอามา ถ่ายวิดีโอเนี่ยเผื่อเป็น เป็นกระบอกเสียงอันน้อยนิดอันน้อยนิดที่จะสื่อสารไปให้คนอื่นๆได้ ได้ชมมั่งว่าไหมเพราะว่าช่องผมมันไม่ได้ช่องใหญ่ทุกคนอย่าไปเทียบกับช่องหมาอื่นๆช่องอื่นนะโอ้ย คนดูเป็นแสนๆใช่ไหมแต่ช่องผมมันแค่นี่แต่ผมภูมิใจนะคือ คือหลักพันหลักหมื่นของผมเนี่ยมันเป็นมหาศาลมากๆเลยสำหรับช่องซอมบี้อ่ะ เราเราไปดูคอมเมนต์เนี่ยโอ้แบบโอ้คอมเมนต์แบบพลังบวกอ่ะทุกคนพลังบวกทั้งนั้นเลยอ่ะผมแบบไม่รู้จะขอบคุณยังไงก็คลิปนี้ผมขอบคุณจากใจจริง ขอบคุณทั้งคนที่อยู่ อยู่เบื้องหลังหมายความว่าส่งของส่งอะไรแบบไม่ให้เอ่ยนามอะไรทั้งส่งเงินเราไม่ให้เอ่ยนาม รวมทั้งแม่ทุกคนเลยที่ที่รับผมเป็นลูกเนาะผมก็ ก็ขอบคุณมากๆมีทั้งอยู่ อุ้ยจริงๆอ่ะ ผมก็อึ้งมากๆนะอยู่ทุกภาคของประเทศไทยอ่ะจริงๆตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเชื่อ คนคนดูก็ไม่อยากจะเชื่อแต่ลองไปอ่านคอมเมนต์ดูมีทุกภาคมีทั้งสตูลมีทั้ง ภูเก็ตมีทั้งโคราชมีทั้งกรุงเทพนนทบุรีสมุทรปราการอยุธยาเยอะแยะศรีสะเกษ เยอะแยะเยอะแยะเลยทั้งประเทศนอกทั้ง โอ้ล่าสุดนี่คูเวตมีทั้งคูเวตมีทั้ง แคนาดา มีทั้งอังกฤษ มีทั้ง อิตาลีโอ้ที่ผมเอ่ยไม่เอ่ยไม่หมดอ่ะคือ คือแบบคือหัวใจแบบหัวใจผมนี่รู้สึกแบบตื้นตันอ่ะตื้นตันตื้นตันมากที่สุดเลยครับผม คือมันเหมือนเราได้รู้จัก คนที่จิตใจเดียวกันนะมีความรู้สึกเหมือนกันนะคือมีความมีความรักรักหมาและรักสัตว์เหมือนกัน แต่รักในพอประมาณที่ไม่ใช่ มากเกินไปที่แบบว่ามากหมายความว่า เรา ไปรับเลี้ยงแบบเยอะๆเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยโดยที่เรา ทำไม่ได้อะทุกคนเข้าใจป่ะแต่ของผมเนี่ยคือความคิดของผมเนี่ย เอาเริ่มต้นเนี่ยผมก็คิดว่าผมไหวเฉพาะซอมบี้คือมามาเลี้ยงมาเลี้ยงซอมบี้ผมก็คิดพอน้องๆของนางมาตอนแรกน้องมาของนางมาผมก็คิดว่ามีสักตัวหรือสองตัวผมก็จะชิวๆใช่ไหมแต่ออกมาเจ็ดตัวนี่ผมก็หรรษาเลยครับผมก็ก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ยังไงในวันข้างหน้าแต่ผมก็จะทำดีที่สุดแล้วทุกคนเหมือนที่ทุกคนบอกก็ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ในเรื่องของของห้องห้องครัวนี่ผมว่า ผมอาจจะติดแอร์ห้องครัวเพราะว่า โอ้มันเดี๋ยวมันจะเข้าหน้าร้อนนะทุกคนผมว่าเข้าหน้าร้อนเดี๋ยวผมว่าซอมบี้เนี่ยคืออย่างน้อยคือเขามีบ้านด้านนอกใช่ไหมผมจะทำบ้านด้านนอกด้วยแล้วเขาก็ต้องแวะเวียนเข้ามาในครัวตรงเนี้ยนึกภาพไหมคือมันก็เข้าออกบางทีเด็กน้อยเขาก็อาจจะมานอนอะไรเงี้ยผมก็ ผมอยากทำแต่ผมตั้งใจทำเดี๋ยวผมรอไว้ก่อนอืม อ่า ดูดิทุกคนระหว่างที่ผมคุยนี่ใครมาหาเดี๋ยวผมยกให้ใครมาหานาโนะ นาโนะอานาโนะมาหา นาโนะนาโนะ นาโนะบอกว่า เอฟ ซี เอฟ ซี หนูขอบคุณ เอฟ ซี มากนะอืมนาโนะนาโนะชอบห้องแอร์ทุกคนเด็กๆชอบห้องแอร์หมดเลยอืมแต่แม่เขาไม่ค่อยชอบแม่เขาเป็นตาตื่นแต่มันเวลานอนก็ตื่นเวลาขึ้นบันไดเขาไม่ค่อยอยากขึ้น ทุกคนงั้นผมขอขอบคุณทุกคนนะก็ผมลาด้วยนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมค่อย ผมลาด้วยด้วยด้วยนาโนดีกว่านาโนนาโน bye bye หน่อยนะนาโน bye bye เอฟ ซี หน่อยนะ